ปุ๊บโอ้โหนะครับ หลังจากที่พา HUAWEI FreeBuds Pro 2 นะครับ co-engineer กับ Devialet นี่นะ พาไปสวิสฝรั่งเศสออสเตรียนะ ไปมาประมาณ โอ้โห หลายสิบวันนะครับ เอาไป 2 ตัวแต่ใช้ตัวเดียวเลยนะครับ ตอนแรกเอาไปเผื่อว่ามันจะเกิดมีปัญหาอะไร แต่ตัวเนี้ยดูสิ พาไปทุกที่ครับ นี่นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ผมทดสอบเลยนะ วันที่ได้มาเนี่ยนะ ผมก็ขึ้นเครื่องบินไปกับ HUAWEI FreeBuds Pro 2 นี่นะฮะ ครั้งแรกเนี่ย ไปลองเลยบนเครื่องบิน เพราะว่ามันบอกว่ามันตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้สูงสุด 47 เดซิเบลนะครับ บนเครื่องบินอ่ะมันมากกว่า 47 เดซิเบลอยู่แล้ว ดังมาก นี่นะครับ ใส่บนเครื่องบินนะฮะ กดค้างไว้ปุ๊บโหมันทำงานปุ๊บนะ หูดับครับ ดับแบบปึ้งเงียบอย่างนี้แหละ มีภาพให้ดูนะฮะ ใส่ตลอด ดูหนังฟังเพลงแบตอึดมากนะครับ นี่นะครับผมไปถึงซูริกนี่นะ ผมก็ใช้ตลอดทางนี่มาเล่าประสบการณ์ที่เอาไปเที่ยวต่างประเทศยุโรปนะครับ พามันไปเที่ยวยานแม่ของมันนะครับ หูฟังเนี่ยเขาอยากได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด เขาก็co-engineer กับ expert ที่ดังมีชื่อคือ Devialet ของฝรั่งเศสนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยพวกของแพงๆเนี่ยลำโพงตัวนี้ปึ้งนี่คือ Devialet หน้าตาแบบนี้นะ อยากมีนะยังไม่เคยมีนะครับ เพราะมัน co-engineer กับ HUAWEI FreeBuds Pro 2 2นี่นะครับ ก็เลยแบบรู้สึกมี Devialet ตัวแรกแล้วนะครับอย่างแรกที่สงสัยแน่นอนว่ามันมีกี่สีนี่นะครับ นี่คือสี Silver Blue นะครับ มันมีสี Silver Frost นะฮะ สีเทาๆนิดนึง แล้วก็ Ceramic White ขาวจั๊วเลยนะครับ ผมว่าสีนี้มัน futuristic มาก สีเหมือน lake เลยดูดิ นะ มันไม่ธรรมดา มันมีความเป็นสีแห่งความเป็นโลกอนาคตนะครับ material ที่ทำมานะฮะหูฟังก็จะเป็นนี่ฮะ เป็นเหมือนแบบคล้ายแบบ metallic นิดนึง มีความ futuristic นะฮะ แล้วก็มีความแบบคลาสสิกไปในตัวด้วย จุดเด่นของตัวนี้ที่รู้มานะครับ หลังจากที่co-engineer กับ Devialet นี่นะ มันสามารถฟัง Hi-Res Wireless Dual HD Audio ได้นะครับ เวลาใช้หูฟังตัวนี้มันทำให้ผมเข้าถึงคุณภาพเสียงทรงพลังผ่านลำโพงคู่ที่พัฒนาร่วมกับ Devialet และระบบลดเสียงรบกวนรอบข้างที่สูงสุดถึง 47 เดซิเบลเลยนะฮะ ในราคาเพียงแค่ 6,499 บาท HUAWEI FreeBuds Pro 2 co-engineer กับ Devialet ตัวนี้นะ เวลาฟัง High Res Audio นะครับ อย่างผมฟังใน Tidal เนี่ย พูดจริงนะครับว่าคุณภาพมันดีกว่าหูฟังที่ไม่รองรับ High Res มาก ๆ เลย อันนี้แบบชอบมากครับ เสียงกริบใสมาก ๆ ซึ่งมันเป็นคุณภาพเสียงที่แบบว่าอย่างผมมีใน Tidal เนี่ย มันเป็นแบบ lossless อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถฟังได้เลย เจ้า HUAWEI FreeBuds Pro 2 นะ อุ๊ย อุ๊ย อุ้ยเป็นรอย ไม่ใช่ ไม่เป็นรอย ตัวนี้นะครับ มี driver คู่อยู่ในนี้นะ driver คู่มี 2 อัน 2 driver นะ แน่นอนครับ คุณภาพเสียงก็ดีขึ้น แล้วก็ยังมีเทคโนโลยี crossover คู่ด้วยนะ มันดียังไง การที่มันมีเทคโนโลยี crossover คู่เนี่ย มันให้เสียงเบสที่ดังขึ้นครับ และรายละเอียดของเสียงก็มาพร้อมกันหมดเลย ระหว่างที่นั้นผมไม่ได้โทรศัพท์นะ แต่ลำโพงไมโครโฟนตัวเนี้ยมันมีเขาเรียกว่า ANC 2.0 นะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะครับ ถึง 47 เดซิเบลเหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้ที่ผมเห็นเขาว่า Devialet เยอะที่สุดเนี่ย ไม่ใช่แค่เห็นตรงเคสนะ ตอนที่คุณใช้แอปมันนะครับทำให้ดู เวลาจูนเสียงเนี่ย เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันลิงก์เลยนะฮะนี่นะ พอเข้าไปในมือถือให้ดูนะครับว่า sound effect พอผมกด sound effect นี่นะครับปุ๊บ Devialet ตรงนี้เลย Default Effect คือ co-created กับ Devialet นี่คือเป็น EQ ที่เขาทำให้ อย่างแรกที่ผมฟังใช้ตัวเนี้ยมันเบาไปนิดนึงสำหรับผมเสียงดีมากนะ เสียงมาหมดเลยคุณภาพเสียงเวลาฟังเพลงเสียงทุกอย่างมันดีหมด ผมรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึงสำหรับรสนิยมผม แต่หลังจากที่รู้สึกงี้ปุ๊บ ผมก็แค่เข้ามาปรับ EQ เนี่ยอ่ะ EQ เราสามารถปรับ auto ได้แบบนี้นะฮะ เวลาปรับ EQ แล้วเนี่ย ตอนนี้เรื่องความเบาไม่ต้องห่วงละ เพราะมีอีกเรื่องหนึ่งเวลาฟังบนเครื่องบินเนี่ย ไม่ใช่แค่ตัดเสียงรบกวนไง เสียงมันดังเยอะแยะมากแหละ บางทีผมต้องการให้มัน up อีกนิดนึง หลังจากปรับ EQ แล้วเนี่ย ปรับขึ้นมาสูงนะครับ ความดังที่บอกเบาไปหายไปเลย แต่เวลาอยู่บนพื้นดิน หรืออยู่ที่อื่นอยู่บนรถไฟทำอะไรก็ตามเนี่ย default effect ที่เขา co-engineer กับ Devialet อันเนี้ยโอเคมาก ที่บอกเบสมันดี พอมันมี driver คู่เนี่ย ผมผ่าให้ข้างในให้ดูนะฮะ เห็นนะฮะ มันเป็น 11 มิลลิเมตร quad magnet dynamic driver เห็นไหมฮะภาพหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะ มันก็หึมแล้วก็คมชัดเป็นโดยตัวด้วย ไม่ใช่แค่ดังอย่างเดียว มันดังแล้วคมชัด อย่างแรกสำหรับใครที่ซื้อไปนะครับ ผมแนะนำคือ bud ตัวเนี้ยถ้าเราใส่ผิดไซส์เนี่ยมันไม่ได้เข้าไป fit in ในหูเราเท่าไหร่เนี่ยคุณภาพเสียงก็จะไม่ได้เต็ม 100%นะครับ ตอนแรกผมเอ๊ะทำไมมันยัดไม่ค่อยเข้า พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยพอยัดเข้าไปลึกๆเนี่ยโอ้มาเต็มครับดีมาก นี่ผมลองกับโทรศัพท์ที่ไม่ใช่ HUAWEI นะครับ ให้รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน work กับทุกโทรศัพท์เลย ไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ HUAWEI เท่านั้นนะครับ HUAWEI แน่นอนลงปุ๊บแอป AI Live เนี่ยเร็วมาก ผมชอบตรงที่ว่ามันมีสอนด้วย gesture ผมสอนเร็วนะ ตอนนี้อยากเล่นเพลงกดหนึ่งทีปึ๊ดเพลงมาละตึ๊ด ปิดโทรศัพท์รับสายเข้าสายออกรู้แล้วกดทีหนึ่งรับ กด 2 ทีเนี่ย มันจะเป็นการแบบว่า next song ตึ๊ดตึ๊ดเพลงต่อไป ตึ๊ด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 เพลงต่อไป กด 3 ทีเนี่ย 1 2 3 ย้อนกลับไป previous song นะครับ แต่ที่ผมชอบคือข้างเนี่ยนะเนี่ยมันเหมือนเป็นปุ่ม volume ด้วยครับ ต้องหัดใช้นิดนึงคือตอนนี้ทำให้ดูนะ กดอย่างนี้นะฮะถูลงเนี่ยต้องถูทีละจังหวะนะฮะเป็นการลดเสียง ลดเสียง ลดเสียงทำได้ทั้งสองข้างครับ เพิ่มเสียง เพิ่มเสียง เพิ่มเสียงเนี่ยสไลด์อย่างเงี้ย มันไม่มีปุ่มนะฮะ มันใช้ระบบสัมผัส แต่ก็ชอบที่มันมีฟีเจอร์นี้นะ ที่แบบ และคราวนี้นะครับ ไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือ noise cancellation กดค้างไว้ นี่ปุ๊บ 1 2 มันบอก awareness อันเนี้ยโห นี่หายไป 47 เดซิเบลเนี่ย มันก็จะ loop นะครับ กดค้างไว้แล้ว loop ระหว่าง awareness off แล้วก็ turn noise cancellation หรือเราจะเปลี่ยนการกดค้างเป็นอย่างอื่นได้ มัน setting ได้หมดนะ noise cancellation เขาก็ปรับได้อีก 4 โหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น dynamic คือปรับ auto เลย cozy general หรือจะเป็น ultra นะครับ ก็ถือว่าโอเคมาก มีโหมดในโหมดอีก เจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปขึ้นเขาขึ้นกระเช้านะฮะ ไปลุยหิมะมานะครับ ไปขึ้นรถไฟ ขึ้นเครื่องบิน ผมพกไปทุกที่จริงๆ ทริปนี้นะฮะ 10 กว่าวันเนี่ย HUAWEI ตัวนี้อยู่ในกระเป๋าตลอด แบตอึดมากนะครับ ตัวนี้นะครับ มันสามารถใช้ device คู่ได้ device คู่คืออะไร คุณใส่นาฬิกา HUAWEI อยู่ คุณใช้แท็บเล็ต HUAWEI หรือใช้โทรศัพท์ HUAWEI เนี่ย มันสามารถเชื่อมต่อแบบ seamlessly ได้ โดยการที่แบบว่า อย่างเช่นคุณโทรศัพท์อยู่ เล่นแท็บเล็ตอยู่ ฟังเล่นเล่นเกมในแท็บเล็ตอยู่นะครับ มีโทรศัพท์เข้ามา หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มาจากอัตโนมัติเปลี่ยนมาให้สวิชได้เลย หรือ ดูหนังอยู่ในแท็บเล็ตแล้วมีโทรศัพท์เข้าปุ๊บก็แค่รับสายแล้วมันก็จะอัตโนมัติมาที่รับสายโทรศัพท์ได้เลย มันจะ auto switching ให้นะครับ ก็ดีมากเลยนะ ใส่นาฬิกาอยู่ปุ๊บฟังเพลงบนนาฬิกาโทรศัพท์เข้าก็รับได้เลยอย่างนี้ก็ดีมาก คือเสน่ห์ของ Devialet คืออะไรรู้ไหมฮะ Devialet นะโลโก้เนี้ย Devialet เนี่ยที่ศึกษามานะเขาบอกเลยว่าการฟังเพลงเนี่ยเขาพยายามจะค้นหาการฟังเพลงที่บริสุทธิ์จริงๆ บริสุทธิ์ในการฟังเพลงคือความบิดเบือนในการฟังเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะฟังอะไรก็ตามของ Devialet หรืออะไรที่ co-engineer กับ Devialet เนี่ยมันจะเหมือนเราได้นั่งฟังคนร้องเพลงต่อหน้าเลย เหมือนแบบเราดูหนังก็รู้สึกมันอยู่ต่อหน้าเราจริงๆ feel นี้แหละครับเป็นสิ่งที่ Devialet เขาค้นหามาแล้ว HUAWEI เนี่ยก็ไป co-engineer ออกมาเป็น Huawei FreeBuds Pro ตัวนี้แหละ คือไอ้ตัวเนี้ยหูฟังเนี้ยมันผมลองหูฟังมาเยอะนะ คือตอนแรกอะบางคนเวลาลองหูฟังเนี่ยเข้าใจผิดเลยบางอย่างคือ หูฟังบางตัวใส่เข้าไปแล้วมันดังมันแหลมมันได้ยินเสียงชัดเจนเนี่ยเราได้ยินชัดมาก แต่คุณภาพเสียงออกมาดีหรือเปล่า บางครั้งมันไม่ดีแต่มันดังนะแต่ตัวเนี้ย Devialet มันออกแบบให้เหมือนแบบไม่ผิดเพี้ยนไม่บิดเบี้ยวมัน pure voice จริงๆ ครับเป็นไงครับบีได้ยินเสียงไหมโอ้โห
ได้ยินชัดเจน
เสียงเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้พี่เดินอยู่ข้างนอกกลางถนนเลยเนี่ย ชัดไหมเสียงชัดไหมจ๊ะ
ชัดเจนค่ะ
เจ้าตัวนี้นะครับ มี pure voice นะครับทำให้คู่สนทนาเราได้ยินคุณชัดเจนมากขึ้นนะ ผมลองใช้ดู เฮ้ย มันดีจริงครับ มันตัดเสียงได้ดีมาก ๆ เลยนะ HUAWEI FreeBuds Pro 2 อันนี้นะ เขามีอัลกอริทึมตัดเสียงรบกวนที่เรียกว่า Deep Neural Network ตัวนี้นะครับ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ HUAWEI เลย เขาได้เรียนรู้เสียงมากกว่า 100 ล้านตัวอย่างเลยนะครับ เรียนรู้เพื่ออะไร เรียนรู้เพื่อที่จะยกเลิกการรบกวนแบบทุกรูปแบบเลย ตั้งแต่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับที่มีเสียงดังจนไปถึงแบบลมแรง หรือเสียงรอบข้างทุกอย่างรับรองฮะเสียงรอบข้างไม่ว่าจะเป็นอะไรตัวนี้มันตัดได้หมดเลย ตัวนี้ต้องยอมรับว่าเขา co-engineer กันและดีมากออกมาคุณภาพเสียงผ่าน lossless audio เนี่ย อัตราการผ่านส่งเสียงมันสามารถส่งได้ถึง 990 kbps เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงมากนะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดและคมชัดเสียงรบกวนต่างๆ ก็จะน้อยลงแทบไม่มีเลย ต้องเข้าใจว่าเปรียบเทียบ lossless ก็เหมือนเราดูหนังเป็น Full HD ธรรมดา 1080 กับดูหนัง 4K อะมันต่างกันมากนะ มันดูได้นะ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม lossless มันถึงฟังเพลงดีมากๆ หูฟังตัวนี้ support ครับ พอเราได้ใช้คู่กับเจ้าตัว Huawei FreeBuds Pro เนี่ยนะ มันก็ใช่เราได้ยินคำที่เรียกว่า True Sound เสียงจริง ๆ ที่มันไม่มีผิดเพี้ยน ที่มันแบบมีการบิดเบี้ยวน้อยที่สุดเป็นจุดประสงค์ของ Devialet และก็ HUAWEI ที่มาช่วยกันทำหูฟังตัวนี้ออกมาเอามีคำถามไหมตอบเป็นฝรั่งเศสนะ อุ้ย มันกันเหงื่อได้ IP54 ครับ IP54 ก็คือกันน้ำกันเหงื่อได้ดีอยู่ละฝนตกก็ไฟใส่วิ่งเล่นได้ ใช่ไหมจ๊ะแล้วคำถามอีกไหม แบตเตอรี่เท่าไหร่ หูฟังอันนึงนี่นะครับ ถ้าคุณเปิด ANC on เนี่ย มันได้ข้างละประมาณ4ชั่วโมง แต่ถ้าเราปิดเนี่ย มันได้ประมาณ6 6.5 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราใช้เคสฟังหมดปุ๊บชาร์จเคสมาเนี่ย มันได้ประมาณ18 ชั่วโมง แต่ถ้าเราอยากได้ประหยัดแบตสุดๆเลยนะ เราก็ต้องปิด ANC เพราะ ANC มันเปลืองแบตเหมือนกัน ปิด ANC นะครับ ใช้ชาร์จเคสเนี่ยชาร์จด้วยนะ อยู่ถึง 30 ชั่วโมงเลย มีคำถามไหมจ๊ะ อุ้ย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 เล่นเกมได้นะครับ ตัวนี้มี Ultra Low Latency นะ มี game mode ด้วยนะ เขาบอกว่าทำได้ถึง 90 millisecond เลย เพราะฉะนั้นเล่นเกมต่างๆในมือถือนะไม่หน่วงครับทำได้สบายมาก มันก็ต้องเปิด game mode game mode หรือ Low Audio Latency นะครับ ก็ปรับได้ในแอปเลย ราคาตัวนี้นะครับ 6499 ครับสำหรับตัวที่สามารถทำได้ขนาดนี้นะ ผมว่าถ้าใครใช้ HUAWEI เนี่ยจัดเลย แต่ถ้าใครใช้ค่ายอื่นที่ไม่ใช่ HUAWEI เนี่ยลองฟังดูได้ ผมว่ามันใช้ทดแทนได้เลย ผมลองดูแล้วแบบมันแบบโอเคมากๆ เยี่ยมมากๆ สิ่งที่ไม่ชอบนะครับ ที่ใช้มาทั้งหมดเลยนะ โอเคหมดที่ไม่ชอบคือไอตัวที่ swipe ขึ้น swipe ลงเนี่ยบางครั้งถ้ามือมัน swipe ไม่ติดเนี่ยตรงนี้เวลาที่ผมทำเนี่ยเวลาถ้าผมมือมันจับอะไรพวกมันเนี่ย swipe แล้วไม่ค่อยติด ซึ่งอันนี้มันก็คือ HUAWEI ไม่ได้ผิดนะ <laughs> คือผมผิดเอง แต่คือแบบแม่เว้ยมือมันแม่ง swipe แล้วมันลื่นเว้ยนะมันไม่มีปุ่มแบบ actual ปุ่มให้กด และที่ผมชอบอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้คือ ผมหาปุ่ม sync ไม่เจอตอนแรกดูนะฮะดูสิ รอบๆอ่ะอยู่ไหนปุ่มหาไม่เจอเห็นไหมเนี่ยกดอันนี้ไว้เวลา sync เวลาจะ sync หรือจะเวลาที่จะเชื่อมบลูทูธเห็นไหมฮะเนี่ยปุ่มนี้มันหลบอยู่ข้างๆเล็กมาก ถ้ามองไม่เห็นตูดก็เป็น USB-C นะครับน้ำหนักเบาแบบดีมาก แล้วก็เวลาตกผมใช้ตัวแถบแม่เหล็กดู มันมีแม่เหล็ก 2 จุดนี้นะฮะมีแม่เหล็กข้างในที่2อันกลมๆอยู่ เพื่อดูดไอ้เจ้าตัวหูฟังหูฟังเลยไม่หลุดง่ายไง เห็นไหมฮะดูสิ เห็นไหมฮะมีแม่เหล็กอยู่ สรุปก็คือว่าที่ co-engineer กับ Devialet ตัวเนี้ยแล้วก็มีบลูทูธ5.2 แล้วก็มี Intelligent Active Noise Cancellation เนี่ยในตัวนี้นะครับ ที่ปกติขายกันเกือบหมื่น มาอยู่ในตัวนี้แล้วนะครับในราคาประมาณ6499 ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและแนะนำให้ดูกันครับสำหรับราคานี้เหรอ ถ้าถามให้คะแนนเหรอ ถ้าราคาประมาณ 6,500 เนี่ยไม่ถึง 7,000 เนี่ยตัวเนี้ย9เต็ม10 9.5 เลยดีกว่า มันดีมาก ถ้าตามหาหูฟังที่ตัดเสียงได้ คุณภาพเสียงขั้นเทพ แบรนด์ดี สีสวย มีให้เลือก 3 สี กันน้ำได้ แบตอึด ดีไซน์เก๋ ฟังก์ชันเพียบ อัปเดตบ่อย และก็เวลาหายมันสามารถค้นหาตัวมันเองได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากจาก HUAWEI ครับ พี่ชอบ HUAWEI FreeBuds Pro 2 Co-engineer กับ Devialet นะครับต้องถือว่าเป็นหูฟังที่ดีที่สุดตั้งแต่ HUAWEI เคยทำมาเลย และมันดีจริงหรือเปล่าสำหรับผม ดีจริงครับ ราคาก็ดีมากด้วย น่าสนใจมาก มาลองฟังได้เลยครับ
สับไข่สับไข่สับไข่ให้ด้วยนะคะ
สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห เข้ากับสวิสมาก